โลโล
เวลาผ่านมา
เดี๋ยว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 
หลาย
อันนี้อันนี้ฉากใครเนี่ยชายแนนปะเจ้าเนี่ย
ใช่กิตดา
อะไร และแนนไปไหน
เปลี่ยนกัน
เอาเปลี่ยนกันเราเอาไปเห็นพ่อประกาศกันไปรู้โทษทีที่เกิ้งไปที
ทักแล้ว
โทษทีโทษทีน้ำใหม่เที่ยง
พี่เกิ้ง
เราไม่เห็นว่าพ่อประกาศไงโทษทีเราไม่รู้
อ่าพบกับพระเอกมนต์เสกครับเปลี่ยนกับพระเอกน้องแดน
ใครจะไม่รู้ เจ้ากฤษดา ตัวที่เกาะ
ลิเกที่ไหนเฮ้ยเน็ต รีบบอกว่าทำไมเขาเปลี่ยนฉากกันแป๊บนึงเขายังไม่ได้ร้องเลย
ฮะยังไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่บอกอะไร
เขายังไม่ได้ร้องเลย
ยังไม่ร้องเลยนะ
น้ำหมายเที่ยวอีกเที่ยว
เอายอกยอก
เออนั่งเลยนั่งเลยออกแล้วน้ำหมายร้อนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ร้องก่อนก่อน
ไอ้โจ้เออเออร้องก่อน
อ๋อนี่ต้องรอร้องก่อนเหรอ
เปลี่ยนกับทะเนศ มา
ว่า หัวหน้าออกขนาดนี้แล้วกูก็ไม่จะพูดไงแล้ว
ไม่ต้องร้องแล้วเนาะ
แล้วใครจะพูดกับหัวหน้าได้ล่ะ
ไม่ร้องก็ได้
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เออ
คุณเจ้าค่ะเพคะ
โอ้
เออ
ออกฉากเดียวแล้วยังไม่ได้ร้องอีก คุ้มจัง
ดึกซะด้วย เออ ชื่ออะไรนะ เออ
จูนหน่อยจูนหน่อย
อันนี้นี่เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นภรรยาฮะ
คุณเจ้าค่ะเกิดเรื่องใหญ่สิเพคะ
เรื่องอะไร
ก็ขุนพลเริงชัยสิเพคะ
คุณเริงชัย
ผิดสัญญาสามข้อ และอีกอย่าง
ผิดสัญญาสามข้อ
เพคะ
หมายความว่าขุนพลเริงชัยไม่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับลุงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมคะ
โอ้ขุนพลเริงชัย ท่านนี้หมายความว่ายังไงกัน ก่อนที่เราจะยกหลานสาวเราให้ ท่านเองนะตกปากรับคำกับเราไว้ว่า จะรักษาสัญญาสามข้อที่ให้
มาแจกน้องแดนเซอร์
แต่นี่เวลาผ่านไป
นี่ขนาดไม่ร้องได้รางวัลเลย
ถ้าร้องเนี่ยยาวเลยเนี่ย
อืมอยากร้องมาก ไม่ร้อง ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ
ครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มีรางวัลน้ำใจกับพระเอก
ครับผม
ไม่ได้ร้องก่อน แล้วไหน
พูดถึงไหนแล้ว
ผมฉันไม่ยอมแล้วเพคะผิดสัญญา
ถ้าหากว่า เดี๋ยวอาจัดการให้ คุณพลเริงชัย ถ้าหากว่าเจ้าจำไม่ได้ว่าสัญญาที่ให้ไว้มีอะไรบ้างเราจะทวนให้ฟังข้อที่หนึ่ง ในเมื่อให้แล้วห้ามคืน แต่นี่ท่านเนี่ยขับสายไล่ส่งหลานสาวเรามาเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผิดคำสัญญา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์ท่านใจเย็นพระยาใจเย็นก่อนผมจะคิดว่าฟังหูไว้หูพี่ค่ะแล้วมันทะเลาะกันยังไงเข้าเหรอเออใจเย็นคือผมฉันคิดว่าเหตุการณ์ครั้งเนี้ยต้องหาพยานที่อยู่ในเหตุการณ์พี่ค่ะ
หมายความว่าไง มันจะมีได้ยังไงว่าพยาน ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าไอ้นี่เป็นใครอ่ะ
ฮะ
หนูเป็นใครเนี่ย
หนูเป็นลูกของพ่อเริงชัยและแม่พวงระยา
เป็นลูกแท้ๆเนี่ย
เป็นลูกแท้ๆเลย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่หน้าไม่เหมือนพ่อเลยเหรอแม่ก็ไม่เหมือนใช่ลูกปะเนี่ย
อย่าเพิ่ง
ใช่ใช่
ใช่นะ
ได้
มึง
ใช่สิ
พ่อก็สูงแม่สูงไม่มีมึงเตี้ยสอยมะเขือติดใครวะ เอออยู่ในเหตุการณ์ไหมหรือ
หนูอยู่ในเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหม
อยู่ในเหตุการณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพระองค์ท่านก่อน ไม่ได้ร้องและขยันรับรางวัลซะด้วยนะ นั่ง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 เดี๋ยวจะชี้แจงแล้ว
พูดมาเลยหนู
หนูอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมลูก
ว่ามา
ใช่
และพ่อเนี่ยเขาได้ทำผิดสัญญาข้อที่หนึ่งหรือเปล่า
ว่าอะไรครับ
ให้แล้วห้ามคืน
อ๋อพ่อเนี่ยนะเขาไม่ได้ไล่ตรงเลยแต่แม่อีพวงนี่เขากลับมาเองครับ
ได้ยินกับหูด้วยนี่ ข้อที่หนึ่งไม่ได้ทำผิดก็กลายเป็นโมจะ
โมคะ
นั่นแหละ
อ่ะ ข้อที่หนึ่งไม่ใช่
ยังไงข้อสองก็ต้องผิด
นั่นน่ะสิคุณพลเริงชัยข้อที่สองในเมื่อให้แล้วห้ามทุบห้ามตีแต่นี่ท่านทำร้ายร่างกายหลานสาวเรามาที่นี่ข้อที่สองถือว่าผิด
แล้วตัวฟกช้ำน้ำเขียวมาด้วย สงสัยจะดิ้นยากแล้วพ้นเรื่องใจเดี๋ยวถามพยานก่อน
น่าสงสาร
เขาได้ทุบได้ตีแม่เปล่าเห็นเปล่า
อ๋อ พ่อเนี่ยไม่ได้ทุบไม่ได้ตีเลย
อ้าว
พ่อเนี่ยเขาเตะไหลท้องเลย
อ้าว ก็ไม่ได้ทุบไม่ได้ตีแค่เตะสัญญาข้อที่สองก็กลายเป็นโมจะพะยะค่ะ
โมคะ
นั่นแหละ
เบรเล่นลูกกูวะเนี่ย
ลูกแม่นี่
แต่ข้อที่สาม
ยังไงข้อสามก็ต้องผิดเพคะ
ใช่ ถ้าเหลือเล่มเต็มกำลังข้อที่สามให้ส่งกลับคืนมาได้ แต่นี่ท่านนี่เสือกไฟไล่ส่งหลานสาวเรามาอย่างนี้ข้อที่สามนี่ผิด
พยาน
โอ้โหก็หนูบอกแล้วว่าพ่อเนี่ยเขาไม่ได้ไล่ส่งแต่แม่อีพวงนี่เขาตอแหลกลับมาเอง
เห็นไหม สัญญาทั้งหมดสามข้อคุณพ่อต้องใช้ก็ได้ไม่ได้ทำผิดเลยก็กลายเป็นโมฆะหมดพะยะค่ะ
นี่เขาไม่ได้ผิดสัญญาเลยแต่ว่าความจริงแล้วเจ้าทั้งสองคนน่ะ
แชมป์ เอาโทรศัพท์ให้พัด
เป็นผัวเป็นเมียกันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดาเอางี้นะ
เออเดี๋ยว
ค่อยๆตัดสินปัญหาค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันเองเลยคุยให้พัด
เขา
บาส
เออคุยกันเอง
มึงเอาให้เอาให้
คุยกันเองเลย
ใครโทรมาเนี่ย
จะบ้าไง ใช่ครับที่อยู่สลามนี่ครับ อะไรนะ
อยู่ไหนเลย
อ๋อทหารลิเก
ไปคุยข้างในดิ
อ๋อสลามก็ประมาณ
ไปเล่นลิเก
แสนกลางๆอะครับแต่ที่แสนห้าในภาคกลางอะแม่เอ้าไม่หาสลามแล้วโทรมาไหม อ๋อคณะผมมีมีมีแม่มีมี ไปคณะอาทิตย์ส่องแสงแม่
ในหน้าหนาวด้วย
ครับ โอ้แม่กลัว สามหมื่นห้าแม่ถึงแสน ครับ
ตัดราคา
โอ้เวทีเท่าสอนรามเลยเครื่องฟงเครื่องปั่นไฟนี่ไฟมีอยู่สี่ดวงเลยครับ ครับสว่างแม่สปอตไลท์สนามบินเนี่ย เอ่ออะไรพูดไปได้กลัวไม่มีคนดู เอางี้เดี๋ยวผมเอาคนดูไปช่วยห้าสิบคนนะ ครับแม่ครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำสัญญาจ้ะแม่จ้ะ
เล่น
ที่ไหนนะ ภูเก็ตอะครับผม
รับเท่าไหร่วะเนี่ย
หาไกล
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้า
ภูเก็ต
โทรมาหา
ภูเก็ต ลิเกดังไกลอย่างนี้
เหลือไหมเนี่ย
จะว่าวรับ
นี่ลิเกหรือวิกเนี่ยค่ะสามพันห้า
ลิเกหรือสวนสนุกไปแล้ว เฮ้ย
โอ้ลิเกวิกหรือเปล่าเนี่ย
เอาภรรยา
เหรอ
ที่ผมจะทำยังไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสายนึงอีกสายนึงแป๊บ
โอ้
เราหรือวะ
อะไรนะ เฮ้ยจริงดิมึงพูดจริงใช่ไหมเนี่ย ขอได้ชาพงท่านตอนนี้อิสบัตยกกองทัพมาอีกแล้วพี่ค่ะ จริงๆ
บ้า
เอาจริงๆ
มันก็
จะบ้าหรือไงไม่เห็นใครพูดอะไรเลย
ไอ้นัทเนี่ย
เอาปกติไอ้นัทเขาทูลใช่ไหมล่ะ
เออ
ไอ้นัทเขาไปเป็นตัวพระเบลเขาเลยโทรมาบอก
เนาะ
เอาจริงๆอิสบัตยกกองทัพมา
บ้าบอแล้วเข้าไปเล่นข้างใน
เขาหลับกันหมดแล้วเนี่ยเนี่ย สอน โทรศัพท์เหรอ
นี่ ไอ้นัท เดี๋ยวก่อนไอ้นัท
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
คุณลองใช้เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไอ้นัทแย่แล้วพี่ยะค่ะ
หมายความว่าอิทธิบัติยกกองทัพ
อิสบัตยกกองทัพมาเป็นความ
ฮะ
มึงก็รู้ดีเขาวางไปตั้งนานแล้ว
จริงไหมอะ
ไอ้นี่เขาวางไปตั้งนานแล้วมึงคุยกับใครเนี่ย
โอ้โหทันสมัยนะเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ใช่แล้ว
พูดจาส่งเดชไปได้
มันเสก มันเสกเขาจะคุยมันเสก เอาซะหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
อ่าน่านะ
บ้าเปล่า
อ่าแป๊บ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  เขาปิดเครื่องธรรมชาติครับอ่าเดี๋ยวคุยออก
มึงตลกกูปะเนี่ย
เออจริงๆเขาอยากคุย
ฮัลโหลครับ
ต้องหาพี่ไม่ติดไง
ฮัลโหล มนเสกเหรอคะ เหรอ
โทรมาหาลิเกข้างในเลยครับ
เออเวลาทำงานเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ไม่เอาคณะบาส จะเอาคณะเต่าออสกอดคอล่มเหรอครับ
โอ้
เออโทรอีกทีนึงครับ
มีคู่แข่งแล้วแหละ
ตลกกูอีกแล้ว
มีคณะก็ไม่บอก
ไป
เก็บเก็บ
เอาไปไปไป
มีแค่นี้เหรอ
แค่นี้
เออเออเออนึกว่ามีอีกมีอีกไหม
ใครโทรมา
อ่าไม่รู้มีอีกไหม อ่า
ฮัลโหล เออ ใช่ อยู่ไหนอะ
เอาแล้ว
อ่ะ
ปัญหาชีวิตอีกแล้ว
มึงเที่ยวเยอะเหรอ
ชิบหาย
ทำไมไม่กลับบ้านวะ
เอาแล้วกูกูเรื่องจริงแล้ว
โอ้งี้เจ๊งเป็น เป็นกูเลิกแล้ว
กินเหล้ากันเนี่ย
เอาแล้ว
กินเหล้าแล้วเที่ยวขับรถด้วยเหรอ
โอ้โหงี้เจ๊งชิบหาย
เสียงผู้ชายที่ไหนอะ
เดือดร้อน
ใจเย็นใจเย็น
เสียงผู้ชายที่ไหน
นั่นไงไปใจเย็นพี่
เมื่อไหร่จะเลิกทำตัวอย่างนี้วะ
ไม่เอาพี่ใจเย็น
เมื่อไหร่จะเลิก
ชิบหายผู้หญิงคนนี้เป็นกูก็ทืบ
ฮะไม่เลิกเหรอไอ้บ้านเด็กมึงโทรมาเนี่ย
หายทำอะไรตอนนี้เนี่ยเขารู้หมดเออ กลับบ้านได้มึงอะ
คุณพลเริงชัย
ไอ้นี่ก็มีไปเรื่อย
ตอนนี้อินทปัตยกกองทัพมาแล้ว
พะยะค่ะ
ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเจ้า จงนำกองทัพออกไปรับศึกครั้งนี้เอาเข้าไว้ จำไว้ด้วยการไปทัพในครั้งนี้ ห้ามแวะพักทัพที่ใดแม้เพียงเสี้ยววินาที ถ้าฝ่าฝืนคำสั่งจากข้า กลับมาถึงที่นี่ เราทั้งสองคนเห็นดีกันแน่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง อ้าวเฮ้
<laughs>